สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องที่ชอบไก่ชนนะครับ สำหรับวันนี้ผม ได้ไปอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆที่ ชอบไก่ชนนะ ที่ผมหายไป คือผมไม่มีไม่มีอะไรที่จะแนะนำก็บางท่านก็สอบสอบถามมาว่า ตอนนี้ผมชื่นชอบ แผลคอ ไก่ตัวไหนณปัจจุบันนี้นะ ผมก็เออเอาตัวนี้มาทำดีกว่า ก็ล่าสุดที่เห็นนะ ถ้าใครได้ไปติดตามดูคลิปวันนั้นที่ชนกันสามยก ยกละยี่สิบห้านาทีจะเป็นไก่ของ สนั่นฟาร์มเสียขาวนะครับเป็นเจ้าเสือดำนะครับ เจ้าเสือดำนี่เขาเป็นน้องของ หงดำนะครับ พ่อเดียวกันพ่อเขาจะเป็น เจ้าอินทรีดำเจ้าอินทรีดำเป็นน้องพยัคฆ์เล็กนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแม่เดียวกัน เขาก็จะเป็นน้องพยัคฆ์เล็ก อินทรีดำเป็นไก่ที่ไม่ได้ชนนะครับ แต่จ่ายลูก มีผลงานชนะล้านอย่างเจ้าหงดำแล้วครับ ต่อมาก็เป็นเจ้าเสือดำนะครับ วันนั้นชนกัน สี่สิบหกล้านสามยกยกละยี่สิบห้านาทีนะครับ เจอกับเท่าแก่น้อย เจ้าแข ของเท่าแก่น้อยนี่เป็นไก่เดินทำแล้วเป็นไก่ที่แผลคอดีมากๆแผลคอดีมากๆแล้ววันนั้นตอนปล่อยหางก็เป็นไปตามนั้นจริงๆราคา มันไม่ห่างกันมากนักนะครับสูสีกันมากนะครับ ประมาณสิบนาทีนะสูสีกันมากซึ่งผมก็อยู่ในเหตุการณ์นั้น ก็สูสีกัน ปล่อยหางไปก็ไม่เกินกัน มันจะมีบางช่วงที่เท่าแก่น้อย เป็นต่อด้วยเพราะว่า เขาจับ จับเน้นๆได้ที่คอเนี่ย แสดงอาการเลยนะครับเอียงเลยตะแคงเลยเจ้าเสือดำเอียงเลยนะครับวันนั้น ก็เจ้าเสือดำก็จะมีแข้งหน้าที่แม่นยำมาก เบอร์แข้งจะหนักกว่านะครับ แต่ทองเท่าแก่น้อยนี่จะแทงลึกจริงๆแทงลึก แทงลึกแทงเจ็บมีอาการมีแข้งหน้าเยอะ แต่เจ้าเสือดำนี่ออกจะลีลาดีกว่าแต่ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนชนน่ะสเต็ปมันดีมาก วันนั้นมันชนะอยู่หนองกูดสตึกบุรีรัมย์นั่นแหละ แบกเขาประมาณสองขีดชนะ รู้สึกว่าจะอันเดียวหรือเปล่าผมก็เห็นแต่ว่าผมดูว่ามันขาดกันไปอ่ะมันเก่ง มันตีขาด พอวันที่เรามาเจอจริงๆน่ะ นึกว่าไก่ตีกันวันที่เรามาเจอจริงๆแล้วได้เข้าไปเล่นในสนามจริงๆน่ะ ไก่อ่ะ มันจะเหนือกันกว่าเหนือกว่ากันนิดเดียวเองนะครับ ไก่มันสูสีมาก แต่ความชัดเจนมันจะอยู่ที่เสือดำนะ แข้งเขาจะดี แล้วเขาตีลูกข้างเก่ง เวลาที่เขาปะทะหน้ากัน เขาจะมีลูกขยับเข้าไปนะครับ นิดเดียวเอง เข้าไปที่ช่วง ช่วงคาง แล้วก็ ช่วงคางแล้วก็แนบแนบหูอ่ะ แข้งเขาดีมาก ดีประเภทว่า ออกอาการอ่ะ การโยนการจับตีของเขาอ่ะ มันจะชัดกว่าคมกว่านะครับ มันมีลูกแบบต่างกันนิดเดียวเองวันนั้น มันจริงๆแล้วก็ มันจะเบียดเบียดกันไปที่เริ่มที่มันจะเริ่มห่างมานาทีที่สิบห้ามันจะเริ่มห่างแล้ว อยู่ที่ประมาณสามช่วงตัวนะไก่ที่ผมเคยอธิบายไปว่าราคามันจะอยู่ประมาณนี้มันเริ่มห่างเนาะ พอมันอยู่สามช่วงตัวเนี่ยมันเริ่มดีกว่าแล้วเข้าทำดีดีกว่ามีการ มีการออกแข้งหน้าไปก่อน ออกแข้งหน้าไปก่อน จากนั้นเขาเข้าประกบข้างนะ ลูกข้างลูกขนาบตีข้างวงแดง จนแบบ จนเริ่มบวมแล้วนะวันนั้นนะเริ่มบวมแล้ว แต่ราคามันก็ยังพอสู้อ่ะ ตอนนั้นสามสี่ช่วงตัวเขาก็รองนะ เขาก็รองสู้นะเพราะว่าไก่ ทางเท่าแก่น้อยเนี่ย มันเป็นไก่ขยัน แล้วก็สู้ได้ตลอดขยันโต้ขยันโต้ขยันโต้ถึงเขาจะโดนเยอะก็กลับมาอีกโต้ขยันโต้โอ้โห ไก่วันนั้นมันเบียดเบียดแบบ ลุ้นกันมากมัน มันสู้กันมัน นะครับจังหวะวันนั้นมันสู้กันมันจริงๆ ต้องยอมรับว่า เขาเขาไก่เขาห่างชั้นกันนิดเดียวจังหวะ ของเท่าแก่น้อยจับจับได้ทีเนี่ยโอ้โหแทงปึ๊กสะดุ้งจริงๆนะสะดุ้งจนแบบว่าถ้าใครดูวันนั้นน่ะ อยากกลับไปอยู่เท่าแก่น้อยเลยจังหวะที่จับแทงปัก ปั๊บโอ้โหอยากเข้าไปรอเลยปั๊บ แต่ทางเจ้าเสือดำนี่ อายุก็ เหมือนจะเป็นไก่หนุ่มแต่จริงๆแล้วก็อายุดีนะ อายุดี นะครับ เวลาที่เราจะทำไก่นะเราไม่ต้องไปมองแบบ ยากหรอกเราดูไก่ตัวเก่งๆ เขาทำแบบไหน แล้วออกมาเก่งเราก็มองแบบนั้นแหละไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากคิดลึกซึ้งนะครับ คิดเยอะคิดมากเครียดปวดหัวเอาที่เขาทำแล้วออกมาดีแบบนี้แหละเราก็ค่อยๆดูทำ เป็นแนวทางของเรา เราไม่ต้องไปจินตนาการเยอะว่าเราจะทำแบบนี้แบบนี้ดูตัวเก่งแล้วทำเอา เราเห็นตัวไหนเก่งเราก็ทำตามนั้นนะครับนั่นแหละแล้วเราก็สังเกตแผลเราพยายามไป สนามบ่อยๆแล้วก็ไปดูนะครับ แต่เราก็พลาดได้ ทุกคนก็พลาดได้ในการมองแผลเหมือนผมดูเห็นเขาเก่งๆทำไมเวลาเรา จับมันมาเลี้ยงเองทำไมมันไม่ได้เหมือนเขานะครับ มันก็ต้องใช้ประสบการณ์เนาะ อยากให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆมือใหม่นะค่อยๆดูแล้วก็เอาไปปฏิบัติแล้วก็ ต้องได้ปฏิบัติจริงด้วย ไม่ใช่ดูแล้วก็ชนอยู่ที่บ้านไม่ต้องออกไปข้างนอกบ้างนะ แล้วเราก็เอาไก่เราลองไป ประลองดูแล้วเราก็จะเห็นเออ ไก่เราเราคิดว่ามันเก่งพอเราไปเจอข้างนอกเอ้ยทำไมมัน ไม่เหมือนที่เราคิดนะแบบนั้นแหละ เดี๋ยวเราก็จะได้ประสบการณ์จากนั้นเราก็จะได้เรียนรู้นั่นแหละที่ผมอยากมาบอกเพื่อนๆนะ เจ้าเสือดำแผลดีแข้งดี ตีเข้า แล้ววันนั้นน่ะ หมดยกสองเสือดำตีตีทางเถ้าแก่น้อยจนหักงอไปเลยนะ หักงอแบบ คิดว่าไม่มาแล้วอะผมก็คิดว่ามัน ไม่เอาแล้วอะปลายยกสองนะ ก็ได้เนี่ยเขาไปสิบช่วงตัวเลยนะครับไปสิบจริงๆพอมายกสาม เขาทำแผลมาต้องยอมรับนะการทำแผลของ ทางด้านเถ้าแก่น้อยเนี่ยทำแผลดีเขาสามารถหยุด หยุดได้ทำให้ไก่เขาฟื้นนะครับฟื้นแต่ยกสามก็ยังได้ต่อถึงห้าหกช่วงตัวนะ แต่ว่าเขาทำแผลมาแล้วไก่เขาอยู่ได้แล้วจิตใจเขาก็ดีมาก ต้องยอมรับไก่จิตใจดี มันสามารถช่วยให้เจ้าของไก่ ไม่เสียทรัพย์ได้นี่แหละมันเป็นข้อดีของไก่ที่จิตใจดีนะครับ แล้วก็มือน้ำก็เก่ง แล้วก็นั่นแหละไก่แข้งดีครับเสือดำนะครับไปดูได้เลยนะพี่น้องหาคลิปดูนะเสือดำของสนานฟาร์ม ย้ายไปอยู่กับ เซียเบิร์ดสอมีสุวรรณที่ ห้า เอ็ม นะครับ ตัวนี้ นะครับนี่แหละแข้งดีไปดูแบบนี้ นะครับไม่ต้องจินตนาการมากตีกระเดือกตีคอตีลูกข้างเขาตีได้หมด ขยับเป็นนิดหน่อย ไก่ตัวนี้จริงๆเป็นไก่ลีลาดีแต่ว่าพอละพอไก่เก่งมันเจอไก่เก่งนะ เชิงชนมันไม่หนีกันมากนะครับเพื่อนๆมันจะพอๆแบบว่า พอได้จังหวะมันก็ใส่กันเลยมันไม่ไม่ได้หนีกันมากจากที่แบบเก่งๆนี่นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอไปเจอเขาก็เก่งเราก็เก่ง เชิงชนมันอาจจะดูแบบเฮ้ยทำไมไม่มีลีลาไม่ใช่หรอกเขาก็เก่งเราก็เก่งมันชิงจังหวะกันนะครับ ประมาณนี้แหละครับ พี่น้องวันนี้สำหรับวันนี้นะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตัวไหนเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผม